สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการสดหมดเปลือกนะคะประจำวันจันทร์ที่
ค่ะ
27 เมษายนค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
พึ่งกับเกตรับหน้าที่เสิร์ฟข่าวบันเทิงเหมือนเดิมค่ะ
อา ค่ะ
ก็วันนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายประจำตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะมาจนถึงวันนี้เราก็รวบรวมมานะคะ
ในวงการบันเทิงเนาะ ค่ะ
ไม่ให้ตกข่าวกัน
ค่ะ
เริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยค่ะ คุณเกตข่าวดีหลายคนอาจจะทราบกันแล้วได้ชมกันแล้วนะคะขอพูดถึงอีกครั้งหนึ่งสำหรับข่าวของคุณแมทธิวกับคุณลีเดียสรันรัตน์นะคะสองสามีภรรยาที่ก่อนหน้านี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เรียกว่าเข้ารักษาตัวเนี่ยเป็นเดือนเลยคุณเกศเราก็ติดตามอัปเดตข่าวเขาตลอด
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ อาใช่
คือโชคดีที่คุณแมทธิวรู้ตัวตรวจเจอแล้วก็มาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมทำให้เราเนี่ยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยคนไทยตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญใน่การป้องกันหันมาป้องกันดูแลตัวเองกันเยอะขึ้นต้องขอบคุณคุณแมทธิวจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
แต่จากนั้นก็คือคุณลิเดียก็ติดเชื้อจากคุณแมทธิวนั่นเอง
ค่ะ อา
ต่างๆ นานาก็รักษาตัวกันไป จนกระทั่งได้ทราบข่าวดีเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็อัปเดตว่าแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้ว
ค่ะ ใช
ห่ลังจากนั้นเมื่อวันที่ 23 เมษายนนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคุณแมทธิวกับคุณลีเดียเนี่ยน่ารักมาก ได้ทำคลิปวิดีโอที่ทั้งคู่ถ่ายไว้ขณะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล เรียกว่าเป็นประมวลภาพเป็นคลิปสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ที่ทั้งคู่เนี่ยเขาอัดกันไว้ เพราะว่าช่วงแรกๆอาจจะแยกกันอยู่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็พอ ทุกอย่างมันดูในส่วนของการรักษาเนี่ย
อืมค่ะ
มันไปด้วยกันได้เขาก็เลยได้อยู่ในห้องเดียวกันนะคะ
อืมค่ะ
ทีเนี้ยคลิปนี้ถูกแชร์กันไปเยอะมาก คือคุณแมทธิวลิเดียทำเสร็จเนี่ยก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram นะคะทำให้คนที่เข้าไปดูเนี่ยซาบซึ้งมาก
ค่ะ
เพราะมันเป็นคลิปที่คุณลีเดียและคุณแมทธิวร้องเพลงประกอบด้วยตัวเอง
ใช่
โดยเพลงที่ทั้งคู่เลือกมาประกอบคลิปนะคะชื่อว่าเพลงรักขับร้องโดยพี่ปุ๊อัญชลีนะคะแล้วก็แต่งโดยคุณบอยโกศิยพงษ์แล้วก็คุณนพพรชำนิถ้าใครที่เคยฟังเนี่ยจะจำได้ดีเป็นเพลงคลาสสิกตลอดกาลนะคะ
ใช่ ชอบมาก
เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายที่
ค่ะ
สวยงามซึ่งเนื้อหาเนี่ยพูดถึงการขอบคุณแพทย์และพยาบาลทุกคนที่ช่วยเหลือทั้งสองคนในช่วงที่ต้องเผชิญภาวะวิกฤตอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีแฟนๆมีเพื่อนๆดาราเพื่อนๆศิลปินทั้งหลายเนี่ย
อืมค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์แบบถล่มทลายเลยทุกคนดูคลิปจบนะคะน้ำตาคลอตามตั้งแต่ตอนที่คุณลีเดียกำลังจะกลับบ้านแล้วมายืนยกมือขอบคุณแล้วก็ร้องเพลงให้คุณหมอและพยาบาลฟังเราดูเรายังแอบน้ำตาซึมใช่นะคะ
จริง ร้องสดๆเลยเนาะ ค่ะ
และที่สำคัญคนพูดถึงเยอะมาก
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการอัดเสียงว่าเอ๊ะเขาไปอัดเสียงเพลงนี้ยังไง
อา ค่ะ
จี๊ดมากคุณด้วยความเป็นนักร้องอะเนาะ
อยู่ที่ไหนก็ร้องได้
อยู่ที่ไหนก็ร้องได้ห้องน้ำโรงพยาบาลจ้านะคะคือเหมือนกับว่าคุณแมทธิวกับคุณลิเดียเนี่ยก็ให้ผู้จัดการก็คือพี่โน้ตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
ไปหาไมค์มาไปหาอะไรมาแต่ว่าอุปกรณ์อัดเสียงเนี่ยก็อยู่ใน
อา
iPad ก็ใช้แอปพลิเคชันในการทำแล้วก็ทั้งคู่ก็โชว์เสียงในนั้นเลยใช้ห้องน้ำเป็นห้องอัดเสียงนะคะก็มีภาพที่คุณลีเดียเนี่ยโพสต์ให้ดูที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะ
Instagram ด้วย
แชมพูยังอยู่เต็มเลยนะคะ
<laughs> นะคะแหมความเสียงดีไงคุณได้ความเอ็กโคของห้องน้ำไปด้วยเพลงนี้ก็ออกมาเนียนมากเหมือนแบบใช้สตูที่แบบว่าดีมากเสียงแบบออกมาดีมากนะคะและอีกช็อตหนึ่ง
ค่ะ อา
moment ที่สำคัญที่คนพูดถึงที่น้ำตาซึมตามอีกช็อตหนึ่งก็คือช็อตที่คุณลีเดียกับคุณแมทธิวเนี่ยขับรถ
ค่ะ ค่ะ
กลับไปถึงบ้านแล้วมีครอบครัวของคุณลีเดียเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
อา ค่ะ
น้องสาวและที่สำคัญลูกๆทั้งสองคนน้องดีแลนกับน้องเดมี่นะคะทุกคนยืนรออยู่
น้องดีแลนค่ะ ค่ะ
แล้วก็รอต้อนรับซึ่งดีแลนเนี่ยวิ่งตรงเข้ามาหาคุณแม่ก่อนเลยนะคะทุกคนก็มีการกอดกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากนะคะโมเมนต์นี้ก็ดีใจที่ทั้งคู่หายป่วยแล้วนะคะ
อืมค่ะ มากๆค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่หยิบมาเล่าให้สู่กันฟังนะคะใครดูไปชมอีกรอบก็ได้นะดูแล้วก็ซึ้งใจนะ
จริงดูแล้วก็แบบโอ๊ยปลื้มใจแทนเนาะ
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
มาถึงอีกข่าวหนึ่งคุณเกศ
อ่ามา ถึงอีกหนึ่งข่าวก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของคุณแอนทองประสมค่ะเพราะว่าละครเนาะของพี่แอนนะคะ
ค่ะ
อกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะทางช่อง3นะคะจากบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์ก็คือบริษัทของพี่แอนเองนะคะเพิ่งออกอากาศไปหมาดๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วจันทร์ที่แล้วเอ้ยอังคารที่แล้วคุณขา
ซึ่ง ใช่ สดๆร้อนๆ
ตอนแรกเป็นยังไงเรตติ้ง
อืม ก็คือเป็นเรื่องเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของคุณหมากปริญกับคุณมิวนิษฐาเนาะในบทพระนางที่คู่กันนะคะ
ค่ะ คือไม่เคยคู่กันมาก่อน
ใช่จริงๆเคย
อ๋อจริงๆอยู่ช่อง3ด้วยกันมันทำงานแบบหมายถึงว่าเป็นนักแสดงสังกัดช่องมานานแต่ไม่เคยมีละครคู่กัน
อืม คือจริงๆเคยเหมือนเคยเล่นด้วยกันนะแต่ไม่ได้คู่กัน
อ่าก็คือ
เรื่องของพี่ออฟพงษ์พัฒน์จำได้ไหมอ่า
ค่ะ เหมือนเคยเล่นที่มีคุณแต้วด้วยใช่ไหม
ใช่ก็คือคุณหมากเนี่ยคู่กับคุณแต้วใช่ไหม
ค่ะ แล้วคุณมิวเป็นตัวร้ายตอนนั้น
ใช่ อะนะก็มาถึงเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นการเป็นพระนางคู่กันครั้งแรกร่วมด้วยดาราแบบโอ้โหอีกคับคั่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณก้อยรัชวิน
โคจรมาเจอกัน ค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพี่ก้อยห่างหายจากละครมาสักพักนะวิ่งอย่างเดียวช่วงนั้น
ใช่ ใช่ ช่วงนั้นวิ่งอย่างเดียวจริงๆ
<laughs> ช่วงนั้นวิ่งอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็มีคุณณัฐเทพ
ค่ะ
หัสดินนะคะ มีคุณหมอเจี๊ยบลลนาด้วยอันนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็อีกคนอื่นอีกมากมาย
แล้วก็ ใช่ ก็เรียกว่าออกอากาศไปนะคะ ตอนแรกโกยเรตติ้งไปนะคะ 2.9 เลยนะคะ ในกรุงเทพ
แล้วก็สูงถึง
ทั่วประเทศนะทั่วประเทศคือ 2.9 แล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ย 4.4
อุ๊ยถือว่าเยอะมากเลยนะ
โอ้โห ถือว่าเยอะ
คือจริงๆอ่ะคนดู teaser ละครเรื่องนี้ที่ออกอากาศฉายไปเนี่ยก็อยากดูแล้วนะดูแบบอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงดูมีความกุ๊กกิ๊กทันสมัยอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ สำหรับเนาะในยุคที่เรตติ้งตัวเดียวเนี่ย 4.4 ถือว่าเยอะมากนะคะ
เยอะมากนะคุณ
พี่แอนก็เลยแบบฝากความในใจมานิดนึงนะคะ ว่าตอนแรกที่ละครออกอากาศไปพี่แอนเนี่ยก็ตามดูทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าใครคอมเมนต์อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะชมกันนะคะ ว่าน่ารักดีอาจจะมีติติงบ้างเล็กน้อยนะคะ พี่แอมก็บอกว่าในจุดนี้เราก็เอาไปแก้ไขนะคะ
ค่ะ
แต่โดยรวมก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชมแล้วก็ประทับใจในตัวละคร
อืม ค่ะ
ก็มีเสียงชื่นชมทั้งไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม location อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
พี่แอนก็บอกว่าจริงๆอ่ะละครเรื่องนี้ไม่ใช่ละครตลกนะ
อ้าวจริงเหรอ
อ่ะ
เรานึกว่าเป็นแบบ comedy แนวแบ่บว่าเน้นแนวนั้นหรือเปล่า
ใช เขาบอกว่าจริงๆละครเขาเป็น Love Story ค่ะ
อา
ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ แต่พี่แอนก็บอกว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเรตติ้งดีตอนเดียวแล้วจะแบบโอ้โห
ค่ะ
ได้
อา
ใจชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่แอนบอกทุกอย่างต้องดูไปตอนต่อตอนเพราะว่าวันนี้คนบอกว่าสนุก
อืม
พรุ่งนี้อาจจะบอกว่าไม่สนุกก็ได้
ใช่เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยวันนี้แหละนะที่ต่อเนื่องกันมา
ก็ต้องบอกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุ้นเลยค่ะ พี่แอนบอกว่าเดี๋ยวลุ้นเลยนะว่าตอน2เนี่ยคนดูจะให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะก็แฟนๆติดตามกันได้เนาะทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่ง
ใช่ ค่ะ
ประมาณโดยประมาณทางช่อง3นะคะ
ใช่ถ้าคนดูมีความสุขผู้จัดก็มีความสุขค่ะ
แต่ว่าก็ต้องดูไปว่าเริ่มต้นสูงตอนกลางตอนปลายก็ยังต้องครบรสหลากหลายกันไปต้องลุ้นกันไปนะคะข่าวต่อมาอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะช่อง3เนี่ยรวมพลังจัดอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะนำทีมโดยคุณหมากกับคุณคิมเบอร์ลี่นะคะส่งมอบ200โรงพยาบาลจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
นะ ค่ะ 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 ค่ะ
-19 เนี่ยเราจะได้เห็นช่วงนี้จะได้เห็นน้ำใจของคนไทยมากมายทุกวงการเลยแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยที่อยากโฟกัสคือในส่วนของวงการบันเทิงที่ตรงกับเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนของช่อง3เองเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยนะมีเปิดรับบริจาคแล้วล่าสุดเนี่ยคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์นะคะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัยกรรมการและเลขานุการมูลนิธิครอบครัวข่าวพร้อมด้วยคณะผู้จัดแล้วก็นักแสดงช่อง3อย่างเช่นคุณหมากปรินคุณคิมเบอร์ลี่คุณมะปรางวิราการคุณเกรซวรินทร์คุณแชมป์ธนาทิพย์แล้วก็คุณหมอก้องสรวิทย์นะคะคุณแชมป์ชนาทิพย์นะคะที่รวมพลังจัดเตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่คนไทยจากทั่วประเทศร่วมส่งน้ำใจสมทบเข้ามาทางมูลนิธิครอบครัวนะคะครอบครัวข่าว
อืม ค่ะ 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 อืมค่ะ
ในครั้งนี้นะคะอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยทั้งหมดถึง11รายการได้แก่ชุดป้องกัน PPE ขาตั้งเจลกด ขาตั้งกดเจลล้างมือหน้ากาก N95 นะคะเครื่องวัดอุณหภูมิชุดคลุมแพทย์ Isolation Gown แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยอีกหลายหลายรายการเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือทุกท่านเนี่ยก็มาร่วมกันแพ็คจัดเตรียมเพื่อที่จะส่งมอบให้กับแพทย์พยาบาลรวม 200 โรงพยาบาลทั่วประเทศที่มีความจำเป็นในเรื่องของการรักษาแล้วก็สู้กับโควิด
อืม ค่ะ
-19 ซึ่งทีมนักแสดงผู้จัดแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเขาก็ไปทำกันที่อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์พระราม
อืม ค่ะ
4 นะคะ
อา
ซึ่งคุณหมากเนี่ยเป็นตัวแทนของ ทีมงานในครั้งนี้เนี่ยเปิดใจว่าวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาจัดเตรียมอุปกรณ์การแพทย์ที่คนไทยทั่วประเทศร่วมส่งน้ำใจสมทบทุน
ค่ะ
เข้ามาทางมูลนิธิครอบครัวข่าวใช่ไหมคะ พวกเราทีมนักแสดงช่อง3เนี่ยขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมดีๆ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ค่ะ
เตรียมส่งให้ทีมแพทย์ทั่วประเทศ ซึ่งสิ่งของมีทั้งหมด 11 รายการอย่างที่เพิ่งบอกไปแม้ว่าสถานการณ์วันนี้จะดีขึ้นประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพวกเราเนี่ยหมายถึงทีมช่อง 3 เองก็ขอส่งกำลังใจให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ขอบคุณที่เป็นด่านหน้าช่วยเหลือพวกเราและคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะ
จริง ใช่จริงๆเรายังชะล่าใจไม่ได้นะเหตุการณ์ต่อนนี้
ใช นะคะ ก็ต้องรอดูแบบเหมือน
ค่ะ
day by day เลยอะเพราะว่าทุกวันเราก็ต้องติดตามข่าวสรุปรายชื่อผู้ติดเชื้อมีเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ใช่
แต่ว่ารู้สึกดีใจอย่างหนึ่งที่คนไทยเราอะให้ความสำคัญกับการใส่หน้ากากอนามัย
ใช่
แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีมาก คือออกไปข้างนอกเนี่ย อย่างเราเดินทางมาทำงานเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากกันหมดเลยนะ
ใช่
อย่างน้อยก็เป็นในการป้องกันน่ะจุดเริ่มต้นที่ดีแค่นี้ร่วมมือกันก็ลดการแพร่เชื้อได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ มาถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะเมื่อกี้ละครช่อง3ไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ข้ามมาฝั่งช่องวันนิดนึงค่ะสำหรับละครเรื่องใหม่นะคะก็เรียกว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญนะคะของนักแสดงคนนี้เลยค่ะคุณดอมเหตระกูลค่ะ
ค่ะ
นะ
จริงๆถือว่าพลิกมาก
ค่ะ
เพราะว่าปกติจริงๆคุณดอมเล่นครบทุกรสแล้วนะ
ค่ะ
บู๊ก็เล่นดราม่าย้อนยุคพีเรียดคือครบทุกด้านแล้ว
ใช่ อืม
แต่ครั้งเนี้ยพิเศษจริงๆ
คือ ต้องสลัดภาพผู้ชายอกสามศอกนะคะมาสวมวิญญาณเป็นเกย์สาวเพื่อนรักของคุณกบสุวรรณคุณยิ่งนะคะในละครอุ้มรักเกมลวงทางช่องวัน31นะซึ่งละครเรื่องนี้ยังไม่ออกอากาศนะคะ
ค่ะ
ก็มีคิวจะออกอากาศวันที่4พฤษภาคมนี้
อ๋อแต่ว่ากระแสตอบรับตั้งแต่ปล่อย teaser ปล่อยโปสเตอร์อะไรโปรโมทเนี่ยทุกคนตื่นเต้นมากคุณดอมเหตระกูลมาเจอกับคุณกบสุวนันท์และยังมีใครอีกนะคุณเกศมีคุณป้องณวัฒน์
ค่ะ อืม มีคุณป้องณวัฒน์คุณโดนัทมนัสนาน
คุณโดนัทมนัสนันคืออยากรู้ว่าทั้ง4คนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสมัยก่อนเนี่ยต่างคนต่างอยู่คนละช่องคนละที่มาแต่วันนี้
และเป็นระดับพระเอกนางเอกตัวพ่อตัวแม่หมดเลย่นะ
ใช นะคะดูความโปสเตอร์มีความเกาหลี
อ่า ค่ะอ่ะเป็นไงคะ
นะดูความแบบทันสมัยอะไรอย่างนี้คุณ
ค่ะ อ่ะคือคุณดอมก็เปิดใจนะถึงการพลิกบทบาทครั้งสำคัญนี้ว่านะในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นเพียงพันแสงก็เรียกว่าเป็นเกย์นะคะแล้วก็เป็นเพื่อนสาวคนสนิทของคุณกบสุวรรณันท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมมากทั้งรูปร่างหน้าตาหน้าที่การงานชาติตระกูล
ค่ะ
จนวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเนี่ยกดดันให้แต่งงานเพื่อจะมีทายาทสืบสกุล
อืม อ๋อ
ก็เลยต้องไปขอร้องเพื่อนสนิทอย่างคุณกบสุวรรณันท์เนี่ยว่าจะแบบมีการผสมเทียมนะคะก็บอกว่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยสำหรับบทเกย์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยเขาเคยคุณดอมเคยเล่นบทสลับร่างจำได้ไหมในละครเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ นานมากแล้ว
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยจะยากกว่าเรื่องนั้นก็คืออันเนี้ยต้องรับบทเป็นเกย์100%เลยนะ
ทั้งเรื่องตั้งแต่ออกอากาศวันแรกนะคะโอ้โห
<chuckles> ใช่ ก็บอกว่าอันนี้ก็จะแบบท้าทายแล้วก็สนุกมากนะคะ ก็ทำการบ้านเยอะพอสมควรเลย
ค่ะ
ก็จะสังเกตคนรอบข้างว่าแบบเขามีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง เช่นการพูดกันจา
อืม
มือไม้ท่าทางต่างๆก็บอกว่าทุกอย่างก็แสดงออกมาเป็นธรรมชาติไปโดย ปริยายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของ LGBT นิดนึงค่ะ ว่าพอได้เล่นบทนี้นะคะ
อืม
ก็ทำให้เปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติมุมมองให้
อืม
ที่หลากหลายขึ้นนะคะ ก็มองว่าคนกลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดเสรีภาพในการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เปรียบเสมือนตัวแทนของคนกลุ่มนี้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆด้วย
ค่ะ อาจจะแบบว่าพูดถึงในมุมที่ครอบครัวอาจจะยังไม่ให้การ
ใช่
ยอมรับแล้วก็มีการแก้ปัญหาจนเกิดเรื่องราวความวุ่นวายเกิดขึ้นใช่ไหมก็เป็นอีกแง่มุมที่ดีเนาะ
ค่ะ อืม
ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ
ใช
on air 4 พฤษภาคมนี้นะคะ
่ ใช่ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ เวลา 20:15 น.ค่ะ
ติดตามได้นะคะข่าวต่อมาคุณขาอันนี้ก็เป็นข่าวร้อนล่าสุดเลย
ค่ะ อาค่ะ
สำหรับเรื่องราวการหมดสัญญา
อืม
ของคุณโบเมลดาสุศรีนะคะ
ค่ะน้องโบ
ซึ่งจริงๆถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณต้นปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกระแสข่าวลือมาตลอดทั้งปีนะว่าคุณโบเนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับช่อง
ใช่
7
ค่ะ
คือเธอเนี่ยเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 และมีผลงานละครเนี่ยเรตติ้งสูงทั้งนั้นคู่กับพระเอกจิ้นกันไปก็หลายคนนะคะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นลูกหม้อเลยเนาะ
แล้ว ใช่เรียกว่าเป็นนางเอกยืนหนึ่งด้วยคือเล่นละครต่อเนื่องแต่ละปีเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่จู่ๆก็มีกระแสข่าวแบบนี้แต่พอเจอตัวน้องโบถามทีไรก็บอกว่ายังเหมือนเดิมไม่เป็นความจริงจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆสัญญายังคงมีเหมือนเดิมอะไรทำนองนี้นะคะ
อืม ใช่ อา ใช่
จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทางช่อง
ค่ะ
7 นะคะได้ส่งจดหมายถึงสื่อมวลชน
ค่ะ
แจ้งข่าวเรื่องการสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณโบเมลดาแล้วก็ออกมาเป็นเอกสารอย่างนี้เลยนะคะโดยข้อความเนี่ยระบุว่าช่อง
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
7 HD ขอแจ้งว่า คุณโบเมลดาสุศรีจะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม 2563 สถานี
ค่ะ
ได้หารือกับนักแสดงแล้วซึ่งคุณเมลดามีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเองในการนี้สถานีขอขอบคุณคุณเมลดาสุขศรีที่ได้ตั้งใจและทุ่มเทในงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาการเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานีสั้นๆนะคะ
อื ม
ก็ ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณโบเนี่ยยังไม่ได้มีเจอตัวที่ไหนเพราะช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านนะคะส่วนใหญ่เธอจะเคลื่อนไหวโพสต์รูปลง
ใช่ ใช่
Instagram มากกว่าแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าทุกอย่างสามารถเจอตัวหรือว่าพูดคุยก็คงต้องอัปเดตและก็ต้องจับตาดูนะคะว่าน้องโบเนี่ยจะไปอยู่กับช่องไหนจะเซ็นสัญญากับช่องไหนหรือเปล่าหรือว่าจะร่วมงานกับช่องไหนเป็นที่แรก
อ่ะ ใช่ อ่า หรือจะเป็นนักแสดงอิสระหรือจะเซ็นก็ต้องรอลุ้น
ค่ะ แต่แว่วมาว่าเหมือนจะเป็น ช่
ช่องน้อยสี
องน้อยสีนะคะแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าทุกว่าเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ
อ่า ใช่ค่ะอ่ะ นะไหนๆก็อยู่ช่อง7แล้วมาต่อกันที่ละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะวันนี้ดิฉันมาใส่ละครมากเลยนะอ่ะสำหรับละครร้อยป่านะคะของผู้จัดคนนี้ค่ะของอาต้อย-เศรษฐาค่ะก็เรียกว่าปิดฉากไปอย่างสวยงามเลยนะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะและก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครนะคะทุกช่องทางนะคะรวมไปถึงคนนี้ด้วยค่ะคุณอรรถพลเจริญชันษานะคะอธิบดีกรมป่าไม้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของละครเรื่องนี้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ดูแลป่าไม้ต้องมีการต่อสู้นำแสดงโดยคุณบิ๊กเอ็มใช่ไหมที่ถ่ายทอดบทบาทนี้
ใช่ ใช่ค่ะกับน้องนางเอกใหม่นะคะก็เรียกว่าเป็นละครที่
ค่ะ
ท่านอธิบดีเนี่ยก็ชื่นชมมาว่าเป็นละครที่สร้างจิตสำนึกใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงในปัจจุบันมาก
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาไฟป่าปัญหาการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าการจัดที่ดินทำกินหรือปัญหาข้อเรียกร้องของประชาชน
อืม ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหน่วยงานอื่นมากกว่าเนาะกรมป่าไม้เนี่ยจะค่อนข้างจะมีให้เห็นไม่บ่อยเท่าไหร่แต่พอมาครั้งนี้ท่านก็คงแบบว่าปลื้มใจที่ได้สะท้อนปัญหาที่กำลังมีอยู่จริงๆณปัจจุบัน
ไป ใช่ละ ใช่อย่างตอนนี้เชียงใหม่ก็ไฟไหม้ไง
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นละครแนวเนี้ยปกติก็จะแบบเป็นละครเทิดพระเกียรติอะไรอย่างนี้อืม
เน้นความรักหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าคุณบิ๊กเอ็มได้นะ
ได้ลุกได้เลยนะ
ดูอยู่ในชุดนี้ได้นะ
มาอาต้อยก็เลยแบบโอ้โหเรียกว่าปลาบปลื้มใจนะคะก็เลย ขอฝากขอบคุณมานิดนึงนะคะขอบคุณก็แบบบอกว่าชื่นใจมากนะคะสำหรับ
อืมกระแสตอบรับค่ะ
เสียงตอบรับ ก็บอกว่าได้รู้ว่าอย่างน้อยๆคนดูต้องรู้สึกบ้างว่าการรักษาป่าไม้นั้นเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของประเทศชาตินะคะแล้วก็ต้องขอบคุณท่านอธิบดีด้วยนะคะที่ชื่นชมมาต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้ละครเรื่องนี้สมจริงถ้าไม่ได้รับความร่วมมือก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าละครจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ตั้งใจดูละครเรื่องนี้จนจบด้วยค่ะ
อืมจริงๆเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่อาต้อยทำงานละครในฐานะผู้จัดกับน้องอีฟมาหรือว่าเคยมี
เมื่อก่อนอะอาต้อยเคยทำละครจากวงช่อง3ตอนเย็นๆน่ะ
แต่ว่าพอครั้งนี้ก็ห่างหายไปใช่ไหมคะแล้วก็มาทำเป็นละครเต็มตัวแบบนี้
ใช่ ใช่
ยังไงต้องรอดูนะคะว่าบริษัทซับเอนเตอร์เทนเมนต์ของอาต้อยเนี่ยจะ
อ่า
ทำผลงานชิ้นไหนออกมาอีก
เรียกว่าเรตติ้งเรื่องนี้ก็สูงมากคิดว่าอาต้อยน่าจะมีผลงานกับช่อง 7อีกเรื่อยๆนะ
ค่ะต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะ
ครบถ้วนทุกข่าวแล้วค่ะคุณเกศ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้จริงๆในช่องทางของการติดตามข่าวสารของ
ค่ะ
Daily New Life TH ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะติดตามได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางคุณเกศตอนแรก
อ่า
จะดูได้ทาง YouTube ใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้สามารถติดตามได้ทาง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะคะยังไงก็ฝากทั้งสองช่องทางเลยนะคะชอบแบบไหนก็ติดตามได้ทุกช่องทางแต่ว่า
อ่ะ ใช่ ชื่อเดียวกันเลยเนาะ Daily New Life -TS ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งกับเกศต้องลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ